ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราที่นี่เรานำเสนอข่าวสารล่าสุดรีวิวจริงและข้อมูลที่น่าตื่นเต้นจากโลกของรถยนต์ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะเรากำลังพูดถึง สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Pickup Truck รุ่นใหม่ที่ผสมผสานความประหยัดความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะกับผู้ใช้ในประเทศไทยทั้งในเมืองและการใช้งานทั่วไป สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Pickup Truck ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความสบายแบบรถยนต์นั่ง แต่ก็ต้องการพื้นที่บรรทุกแบบรถกระบะ ดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจจาก Corolla รุ่นปกติแต่เพิ่มความแข็งแกร่งในสไตล์รถกระบะ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทันสมัยกระจังหน้าดูโดดเด่นและเส้นสายที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต ทำให้รถดูทันสมัยและเหมาะกับการใช้งานในเมืองของประเทศไทย มองจากด้านข้างตัวรถมีเส้นสายเรียบง่ายแต่แข็งแรง ซุ้มล้อขนาดใหญ่และกระบะท้ายที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กการขนของในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางท่องเที่ยวช่วงวันหยุด ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ทันสมัย และฝาท้ายที่แข็งแรงสำหรับการใช้งานบ่อยครั้ง รถรุ่นนี้ไม่ใช่รถกระบะสายลุยหนัก แต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของคนไทย ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกคล้ายโคโรล่ารุ่นใหม่ผสมผสานความทันสมัยและความสะดวกสบาย แผงหน้าปัดดูเรียบง่ายมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ ระบบดิจิทัลและรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อความสบายในการขับขี่ระยะไกล เหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัดของประเทศไทย ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Corolla Pickup คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน และอาจมีรุ่นไฮบริดให้เลือกซึ่งเหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยที่ต้องการความคุ้มค่า จุดเด่นของรถรุ่นนี้ไม่ใช่พละกำลังสูง แต่เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลประหยัดและเชื่อถือได้ในทุกวันระบบช่วงล่างถูกปรับให้เหมาะกับถนนในเมือง ทำให้ขับสบายมากกว่ารถกระบะแบบดั้งเดิม ด้านความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดแข็ง รถรุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดซึ่งเหมาะกับการขับขี่ในเมืองใหญ่ของประเทศไทย จุดเด่นสำคัญของรถกระบะรุ่นนี้คือความอเนกประสงค์ ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการพื้นที่บรรทุกเป็นครั้งคราว แต่ไม่อยากขับรถกระบะขนาดใหญ่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการขนของใช้อุปกรณ์ทำงาน หรือสัมภาระท่องเที่ยวรถรุ่นนี้ให้ความสมดุลระหว่างความสบายและการใช้งานจริง อัตราการประหยัดน้ำมันคาดว่าจะโดดเด่น โดยเฉพาะหากมีรุ่นไฮบริดวางจำหน่ายในประเทศไทย ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถคุ้มค่า ใช้งานได้ทั้งส่วนตัวและงานเบา โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายน้ำมันและการดูแลรักษา โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Pickup Truck ถือเป็นแนวคิดใหม่ในตลาดรถยนต์ ผสมผสานความน่าเชื่อถือของ Corolla กับความอเนกประสงค์ของรถกระบะเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ครอบครัวและเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กในประเทศไทย รถคันนี้มีทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความประหยัดและความทนทานสำหรับการใช้งานทุกวัน หากมีการเปิดตัวในประเทศไทยจริง รถรุ่นนี้อาจกลายเป็นรถกระบะขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับ สองพันยี่สิบหก Corolla Pickup Truck คุณจะเลือกใช้รถกระบะแบบนี้หรือยังคงชอบรถเก๋งหรือ เอส ยู วี มากกว่าอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมคอนเทนต์รถยนต์ใหม่ๆที่กำลังจะมาเร็วๆนี้